กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทั่วประเทศครับ กราบสวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวไทยผู้รักความยุติธรรมผู้รักความเป็นธรรม รักประชาธิปไตยทั่วไทยทั่วโลกซึ่งให้เกียรติติดตามรับฟังอยู่ในขณะนี้ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่อุตส่าห์กดไลค์กดแชร์ได้มาเป็นกำลังใจให้แก่กันและกัน ขอบพระคุณมากนะครับขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านฝ่าฟันโควิดได้อย่างรอดปลอดภัยนะครับขอให้ได้รับ 3,500 บาทเป็นเงินสดๆทุกท่าน นะครับ ผมกลับมาถึงกองบัญชาการนะครับเรียบร้อยที่จังหวัดกระบี่อำเภอลำทับ นะครับ มาจากจังหวัดภาคเหนือ กะว่าจะพักผ่อนนะมันหายเหนื่อยก่อนแล้วค่อยพูดกับพี่น้องประชาชน พูดทุกวันพี่น้องประชาชนอาจจะเบื่อบางทีแต่มันมีเรื่องเร่งด่วน นะครับที่จะต้องมานำเรียนพี่น้องประชาชนอย่างฉับไว เห็นแล้วมันอดทนรนไม่ได้ ก็เลยเมื่อวานนี้ซื้อเสื้อเชกัวร่า เนี่ยให้พี่น้องเห็นนะครับ นี่คือนักปฏิวัติผู้ยิ่งใหญ่นายแพทย์นักปฏิวัติผู้ยิ่งใหญ่ผู้ที่ล้มล้างเผด็จการพาลชนที่เอารัดเอาเปรียบประชาชนมองคนไม่เท่ากัน ภาษิตเชกัวร่าบอกว่าถ้าท่านเห็นความอยุติธรรมและโกรธจนตัวสั่นท่านคือสหายของข้าพเจ้า วันนี้ผมเห็นความอยุติธรรมและโกรธจนตัวสั่นตั้งแต่เช้า ได้เข้าไปดูข่าวครับพี่น้องวันนี้จะต้องพูดถึงตำรวจกันละ ยกตำรวจที่ดี ไว้ นะครับวันนี้ จะยกตำรวจที่ดี ไว้ในที่สูงสุด นะครับ เพราะตำรวจก็เป็นปุถุชนเป็นมนุษย์คนธรรมดาสามารถที่จะทำผิดพลาดอะไรได้ นะครับ ทีนี้ ตำรวจที่ไม่อยู่ในร่องในรอย จำเป็นจะต้อง กล่าวโทษ ให้ผู้บังคับบัญชา จัดการตักเตือน ทำอย่างไรก็ตามแต่ให้เป็นตำรวจที่รับใช้ประชาชนไม่ใช่มาข่มเหงประชาชนไม่ใช่มาขูดรีดประชาชน นะครับต่อไป นะครับผมจะนำเสนอให้มีการปฏิรูปตำรวจแบบต่างประเทศแบบสหรัฐอเมริกาอังกฤษก็ว่ากันไปที่มันสามารถดูแลความปลอดภัยดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดไม่มีการซื้อขายเก้าอี้ ไม่มีการรับส่วยอะไรต่างๆอย่างที่ผมเคยพูดไป นะครับพูดมากไปเจ็บคอสสทั้งหลายรู้ดีพลเอกประยุทธ์รู้ดีในขณะที่คุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่ด้วยความจิตใจที่ไม่ได้รับประชาชนอย่างแท้จริง ก็เลยยังมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในวงการตำรวจเปลี่ยนผบ.ตร.มากี่คนตั้งแต่อธิบดีทุกวันนี้มันก็ยังย่ำอยู่กับที่ ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นต้องใช้พลังประชาชน ใช้มติประชาชนในการขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อมารับใช้พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง ของขึ้นวันนี้นี่ นะครับเอาเรื่องตำรวจเป็นยังไงเอาเดี๋ยวผมขอข้อมูลหน่อยนะครับพี่น้อง สำคัญเลยแหละครับพี่น้องเรื่องนี้ นี่ก็แชร์มานะครับ อานนท์เชื้อสัตบงกฎรู้สึกว่าจะเป็นนักกฎหมายนะครับขอบพระคุณ ที่ได้แชร์ข้อมูลมา19ชั่วโมงที่แล้ว ระทึกชนสนั่น รถตำรวจทางหลวงยับ นะ คามอเตอร์เวย์ อ่านข่าวให้พี่น้องฟังนะครับ พี่น้องจะได้รู้ความอัปรี ของการใช้อำนาจกลั่นแกล้งประชาชนอย่างไร นะครับผิดถูกอย่างไรก็ว่ากันตามกฎหมายก็บอกแล้วไงในเมืองไทยเนี่ยกฎหมายมีไว้เฉพาะจับคนที่ไม่มีเส้นคนที่ไม่มีสายคนที่ไร้ยศถาบรรดาศักดิ์คนที่ไร้เงิน นะครับเพราะฉะนั้นเอาความข่าวเรื่องนี้ เมื่อเวลาช่วงเวลา 13 นาฬิกาสงสัยที่เมื่อวานนะครับเกิดเหตุรถเทรลเลอร์เสียหลักพุ่งชนรถเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง โดยพยานเห็นเหตุการณ์เล่าว่ารถตำรวจทางหลวงได้ไล่ตามรถพ่วงแล้วขับปาดหน้ารถพ่วง กะจะให้รถพ่วงหยุด โดยรถเจ้าหน้าที่ตำรวจน่าจะเบรกตัดหน้ากระทันหัน ทำให้รถพ่วงเบรกไม่อยู่และชนรถตำรวจเข้าอย่างจัง และไถรถตำรวจเบียดเข้าติดกับช่อง barrier ข้างทางเหตุเกิดบริเวณที่สาย 7 บริเวณกิโลเมตรที่ 87/900 ซึ่งภายหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่มูลนิธิได้นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลฝากถึงผู้ใช้รถถนนโปรดระมัดระวังด้วยใจเย็นๆ เรื่องนี้เนี่ยครับใครผิดใครถูกค่อยไปว่าไปแต่ผมในฐานะนักเดินทาง เห็นสองข้างถนนหมดเหนือจรดใต้เหนือตะวันออกอีสาน เรื่องนี้ผมยังไม่โทษเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่เท่าที่ได้ฟังจากรถสิบล้อทุกสาย เงินต้องแตกไว้ใส่เบี้ยบ้ายรายทาง นะครับ ไม่ผิดก็ทำให้ผิดหาข้อหาจนได้ที่เขาเรียกรถฉลามบกว่าเป็นรถไถเพราะอะไรล่ะ ผมไม่ได้โทษเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้น้อยแต่โทษระบบ ที่มันระยำกันมานี่มันไม่เคยปฏิรูป นะครับวางระบบอย่างนี้ หาเงินส่งสวยให้นายนายก็ไปซื้อเก้าอี้เอาให้ลูกน้องหากันไปมันเป็นวัฏจักรอยู่อย่างนี้สสในสภารู้ดีทุกคนก็รู้ดีตำรวจก็รู้ดีไม่ต้องมาปฏิเสธ ผมเข้าใจว่ารถพ่วงคันนี้ น่าจะมีปัญหาอะไรไม่ใช่ได้บรรทุกผิดกฎหมายไม่ทุกยาเสพติดไม่ได้ขนอาวุธสงครามอย่างแน่นอนแต่เป็นพฤติกรรมของตำรวจที่ปฏิบัติติดต่อกันมาเช่นนี้แทบจะทุกสายแทบจะทุกหน่วย รถฉลามบกอะ ถือว่ามีอำนาจ ถือว่าถือกฎหมายถือว่ามีปืนมองคนขับรถเป็นสามัญชน คนกรรมกรต้อยต่ำจะเหยียบย่ำยังไงก็ได้เห็นไหมที่ประจวบคีรีขันธ์ที่ด่านสามร้อยยอด เอายาบ้าไปยัด ศาลสั่งว่าไม่ใช่แต่ไอ้ตำรวจที่ไปยัดเขา6-7 นายมันยังอยู่สุขสบายดีนี่คือความระยำของสำนักงานตำรวจแห่งชาติผบ.ตร.ไม่ใช่เรื่องไม่เข้าท่า นี่ถ้าไม่มีตำแหน่งค้ำอยู่บ้างผมจะด่าเสียหายกว่านี้เอาเหมือนมาร์คพิทบูไปเลย ด่าพ่อล่อแม่ไปเลยแต่มันไม่มีประโยชน์แหละครับ ผมเพียงแต่ส่งเสียงไปยังหัวหน้ารัฐบาลหน้าด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่คุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยังปล่อยให้ตำรวจกะเรียกะราด ทำงานเรี่ยราดอย่างนี้ได้อย่างไรมันน่าอับอายประชาชน นะครับ ในข่าวนี่ นะครับเดี๋ยวดูเนื้อหาหน่อยไม่ต้องมามากหรอกเอาพอรู้ นะครับ ทีนี้นี่ผมไม่อ่านรายละเอียดเสียเวลาพี่น้องประชาชน พยานเขาบอกว่า ก็ไม่ทราบว่าเวลาจะเอาจริงเอาจังนี่พยานจะมากล้าเป็นพยานหรือไม่เพราะเขาบอกแล้วว่า กับตำรวจอย่าได้คิดเป็นมิตรอย่าได้คบเป็นมิตรและอย่าคิดเป็นศัตรูพยานเมื่อมีการข่มขู่มันเปลี่ยนคำพูดได้เพราะใครจะไปหาเรื่องกับคนถือปืนถือกฎหมายล่ะเห็นไหม ที่เชียงใหม่เห็นไหมไปรีดเงินก็300,000อยู่ๆไอ้ฝ่ายถูกรีดกลายเป็นผู้ต้องหา นี่มันเป็นซะอย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้น ตำรวจเรื่องนี้นะครับตำรวจทางหลวงเละเลยรถทางราชการ ไม่รู้ใครบาดเจ็บล้มตายบ้างผมไม่จำเป็นจะต้องอธิบายสาธยายให้มาก แต่อยากจะฝากเรื่องนี้ไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการ นะครับผู้บังคับการตำรวจทางหลวง อย่าให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำๆซากๆได้ไหมไอ้ที่รีดไถรถ10 ล้อที่วิ่งไปดักตรงนั้นตรงนี้เอา10 บาท20 บาท500 บาท ชิบหายวายวอดประชาชนหากินลำบากพวกคุณนะมีเงินดาวเงินเดือนมีสวัสดิการ รถก็ทางราชการน้ำมันก็ของราชการ แล้วไปทำงานราชการประชาชนดูแลความปลอดภัยบนท้องถนนมันดีแต่ขอให้ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาไม่ใช่ทำเป็นหมาไล่เนื้อ รู้กันอยู่ ไม่ต้องมาหมั่นไส้ผมหรอก ตำรวจที่ดีบอกแล้วไงเคารพแต่ตำรวจที่ ไม่มีความดีไม่มีความศักดิ์ศรีเป็นตำรวจพวกนี้มันต้องกระทืบอะนะครับ โจรชัดๆโจรในเครื่องแบบก็บอกโจรเนี่ยมันได้ไม่เหมือนกับโจรที่ถือเครื่องแบบถือกฎหมาย นะครับเพราะฉะนั้นไอ้นี่ที่ว่ารถพ่วงนี่พี่น้องก็เห็นข่าวแล้วนะครับทุกวันนี้โซเชียลมันเร็ว ผมเห็นแล้วมันเดือดดาลไม่รู้ว่าคนขับ10 ล้อนี่มันจะถูกข้อหาอะไรอีกเดี๋ยวสอบสวนกระบวนความผมจะไปติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิดถ้ามันมีการบิดเบือน อย่างที่ทุ่งสงอะ ไปจับน้องไอมี่น้องบังฟัดอะ ได้ข่าวว่าไปวิสามัญฆาตกรรมเขา มีการวิ่งเต้น จะใช้เงินปิดคดีอย่างนั้นอย่างนี้ทางนี้ไปร้องศาล เมื่อทางนี้มายินยอมมาต่อโต้สู้คดีจนถึงที่สุด มันก็เลยหาเรื่องหาราวขึ้นมาผ่านหาว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอาจจะเกี่ยวข้องจริงก็ได้ ผมไม่ปฏิเสธการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจแต่สิ่งที่สงสัยทำไมบังฟัดคนเดียวตำรวจหลายคนทำไมต้องไปยิงเขา พวกมึงลุกแก่อำนาจมึงลุกแก่อำนาจกูไม่ว่าแต่ไอ้ผบ.ตร.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามึงปล่อยไว้ได้อย่างไรตำรวจเลวทรามอย่างนี้ บอกแล้วไง ถ้าผมยังไม่ตายถ้ามีโอกาสถ้าได้อำนาจจากประชาชน จะต้องนำการปฏิรูปตำรวจอย่างจริงจัง เพื่อตำรวจจะได้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีประชาชนจะได้มีที่พึ่งอย่างแท้จริง ไม่ใช่พอเห็นตำรวจแล้วไม่รู้ว่าโจรครึ่งหรือเปล่าตำรวจครึ่งหรือเปล่าเหตุการณ์เหล่านี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นในเมืองไทย นะครับ พลเอกประยุทธ์พูดออกมาได้ยังไง ร้อยนายกรัฐมนตรีก็แก้ปัญหาบ่อนไม่ได้แก้ปัญหายาเสพติดไม่ได้แก้ปัญหาอาชญากรรมไม่ได้แล้วมันมาเป็นนายกทำอะไรวะ นี่สิ่งที่ระยำต่ำช้าที่สุดเลยในบ้านนี้เมืองนี้ผมไม่โทษพลเอกประยุทธ์แต่โทษสสชั่วช้าสารเลวจำนวนหนึ่งย้ำสสสารเลวจำนวนหนึ่งที่กินภาษีประชาชนไปยกมือหนุนคนนี้ขึ้นมา หนุนก็ไม่ว่า ถ้าทำงานไม่เข้าตาประชาชนมันน่าจะมีการปลดมันจะมีนาการถอดถอนอภิปรายไม่ไว้วางใจถอนรากถอนโคนมันออกไปสสกล้ากล้ากันหน่อยสิ หลายคนบอกจอมพลดีแต่พูดก็กูไม่มีอำนาจกูพูดก่อนสิวะ ลองมีอำนาจมาสิ ทางพูดทางทำแต่ตอนนี้ส่งเสียงไปยังผู้มีอำนาจในจัดการ ทำไมผมถึงส่งเสียง เพราะอย่างน้อยที่สุดพี่น้องประชาชนที่รู้จักผมทั่วประเทศนับ10 ล้านคน มีทั้งคนเกลียดคนรักก็รอรับฟังรอที่จะขยายความเรื่องนี้ ให้เกิดความเป็นธรรมแก่พี่น้องประชาชน ผมไม่ได้มากลางมาบ้าอำนาจ แต่บอกแล้วไงว่าผมเกิดมาเพื่อสถิตความยุติธรรม แม้ผมจะเป็นคนเลวระยำบ้างในบางเรื่องแต่ผมไม่เคย คิดคดทรยศชาติไม่เคยฉ้อฉลปล้นชาติไม่เคยสร้างความอุบาทให้กับประเทศนี้ ชัดดีไหม เอาตำรวจทางหลวงฝากไว้แค่นี้ก่อน ทุกที่แล้วครับขอให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างสมศักดิ์ศรีชุดกากี ชุดสีของแผ่นดินข้าราชการเป็นข้าราชการของนายหลวงต้อง ทำการทุกอย่าง ต้องเป็นการถวายพระเกียรติในหลวง สำนึกบุญคุณภาษีประชาชน ไม่ใช่ว่ามองประชาชนเป็นเหยื่อเป็นทาสนะครับ เอา เข้าใจกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างทีนี้ยังมีเรื่องสำคัญถ้าพูดต่อก็ไม่จบแล้วครับมีเรื่องสำคัญที่มันเกิดขึ้นที่จังหวัดปทุมธานี พลตำรวจโทคำนวณวิทย์ทูปกระจ่าง ผู้สมัครนายกอบจ.ปทุมธานีคนสนิททักษิณที่เคยพูดว่า ชีวิตนี้พี่ให้อะไรนี่ละมีวันนี้เพราะพี่ให้พี่น้องประชาชนก็ทราบแล้วครับ ด้วยความตั้งใจ วีรกรรมของพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างก็คือว่า ตอนที่กระทิงแดงมันขับไปชนตำรวจตายอ่ะ พลตำรวจโทคำรณวิทย์จัดการเลยไอ้ตำรวจที่เปลี่ยนผู้ต้องหานะย้ายเลยรู้สึกว่าย้ายมาปลดไม่ทราบแล้วครับ บอกว่าจะมาฆ่าตำรวจของผมไม่ได้นั่นคือพลตำรวจโทคำรณวิทย์สมัยเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เห็นไหมเขายังปกป้องตำรวจผมมั่นใจในตำรวจน้ำดีคนนี้ไปลงสมัครนายกอบจ.ปทุมธานีบอกว่าจะไม่มีเงินทอนอบจ.ปทุมธานีจะต้องโปร่งใสไม่มีเงินทอนเสนอนโยบายจนเข้าตาประชาชนประชาชนคนปทุมธานีก็เลือกเป็นนายก แต่ตอนนี้มันมีขบวนการอุบาทสกปรก เพราะไม่รู้จะเอาผิดอะไร ไปบอกว่า นี่ พลตำรวจโทคำรณวิทย์นี่ผิดพรบเลือกตั้ง เอาอ่านซะหน่อย ผิดพรบเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่น เพราะ ไปเสนอนโยบาย ไอเดียเปลี่ยนปทุมธานี นะครับถูกนำมาขัดเกลาเดิมจนแต่งเป็นนโยบายหาเสียงเลือกตั้งนายกคือบอกว่าจะทำหลายอย่างอ่ะ พี่น้องทราบผมไม่ต้องอธิบายมากครับแกจะทำหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับคนปทุมธานี เป็นนโยบายอ่ะ แต่คนไปร้องบอกว่ามันไม่ใช่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของอบจ.แล้วผมอยากจะถามไปประชาธิปัตย์ถามไปพลังประชารัฐที่ประกาศนโยบายราคายางเท่าไหร่ทำนั่นทำนี่พลังประชารัฐที่เป็นรัฐบาลพวกมึงทำกันได้บ้างไหมทำไมไม่มีหมาตัวไหนไปร้อง นี่พอคำรณวิทย์ชนะการเลือกตั้งมันบอกว่านโยบายที่เสนอมันทำไม่ได้ ก็อบจ.ปทุมธานีเป็นหน่วยงานราชการเป็นหน่วยงานรัฐตรงไหนมันเกินกำลังอบจ.ก็ขอความร่วมมือจากรัฐบาลกลาง ทำอย่างไรก็ได้ให้คนปทุมธานีมีความสุข ไอ้ที่ซื้อเสียงชิบหายบายวอดจัดเลี้ยงชิบหายบายวอดพวกมึงไม่เคยใส่ใจแต่ไปใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆ ขอบคุณเหยี่ยวทาราลม นี่อยู่ในเหยี่ยวทาราลมบอกว่าถ้าไม่คิดจะทำอะไรก็ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าไม่คิดจะทำอะไรก็ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปได้ เขาบอกว่าคนเราถ้าไม่คิดทำอะไรนี่มันก็ไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นการเสนอนโยบายของพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างมันเป็นเสนอนโยบายสาธารณะเพื่อความสุขของประชาชนมันเสือกออกไปร้อง มึงร้องไปทางประชารัฐหน่อยสิประชาธิปัตย์เนี่ยทำนโยบายไอ้อนุทินเนี่ย ไอ้ภูมิใจไทยมึงเสนอนโยบายกัญชาว่ายังไงปลูกกัญชา5 ต้นมึงได้ปลูกกันไหมจับกันชิบหายไปวอดประชาชนก็หลงคารมไปเลือกมันแล้วไปปลูกกัญชา นี่คือความชิบหายวายวอดขององค์กรอิสระของเมืองไทย ผมไม่ว่าองค์กรอิสระแต่มันไอ้คสช.สารเลวทั้งหลายที่มันตั้งขึ้นมานี่ นะครับมันสร้างความวิบัติให้กับประเทศชาติอย่างชิบหายวายวอด นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างต่อสู้ไปพี่น้องปทุมธานีอย่าได้ยินยอมให้อำนาจชิบหาย ไปล้มล้างความสุขของท่าน นะครับเขาเสนอนโยบายขึ้นมา ก็เป็นที่โดนใจประชาชนอะไรที่มันอยู่เหนืออำนาจนายกอบจ.นายกประเทศก็สนับสนุนสิวะหรือว่าอยู่คนละขั้วการเมืองกับพวกมึง เพราะพวกมึงคิดแต่ผลประโยชน์ของพวกมึงไง ประเทศชาติถึงอยู่อย่างนี้ ถ้าคิดถึงประชาชนเป็นที่ตั้งใครคิดอะไรดีก็เอามาช่วยกันขยายไปสู่ประชาชนไม่ใช่จะคอยปิดกั้นอย่างนั้นอย่างนี้มันนับปรีชัดๆนี่คือสไตล์จอมพลใครไม่ชอบก็ไม่ว่าแต่มึงอย่ามาด่าหลังไมค์ด่าหน้าไมค์ด่าหลังไมค์เลย เพราะผมมั่นใจที่กล้าพูดอย่างนี้ผมไม่ได้คิดคดต่อประชาชนแม้แต่น้อยแต่เห็นความอุมาชาติชั่วของสสทั้งหลายผู้แทนทั้งหลายที่ย่ำยีประเทศชาติมาอย่างยาวนานผมไม่ใช่มือใหม่ทางการเมืองนี่ผู้คำวอดตั้งพรรคมาตั้งแต่อายุ35ปีตอนนี้อายุ65 66 67ก็ไม่รู้ละ จับตาประเทศมาตลอด ประเทศไทยเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์มองทางไหนเขียวชอุ่มไปหมดในน้ำมีปลาในนามีข้าวแต่เพราะพวกอุบาทพวกระยำนี่มันแย่งอำนาจมาแย่งอำนาจมาเพื่อทำเพื่อประชาชนไม่เป็นไรแต่แย่งอำนาจมากอบมาโกยมากินมาสูบเลือดประชาชนมันก็เลยสารวนอยู่อย่างนี้ไอ้ตู่ ไม่รู้ตู่ไหนล่ะ ยึดอำนาจบอกว่าชึกจะคืนความสุขแก่ประชาชนมึงคืนความสุขแค่ไหน แค่รัฐธรรมนูญเหี้ยอะไรก็ทำกันมานี่ นะครับ ยอมรับใช่ไหมว่ารัฐธรรมนูญมีปัญหาไม่งั้นไม่มีการแก้กันหรอก ตอนนั้นถ้ายึดอำนาจมานี่ประกาศไปเลยว่าประเทศนี้เป็นของพี่น้องประชาชนทุกคนขอทุกคนมาช่วยออกความเห็นมาช่วยกันร่างรัฐธรรมนูญให้มันดีที่สุดรัฐธรรมนูญฉบับสุดท้ายของประเทศเพื่อจะต่อไปจะได้ไม่มีการยึดอำนาจอีกแล้ว แต่มันทำสับสนวกวนบวรศักดิ์ไปร่างเสร็จหมดไปพันล้าน เรียบร้อยความทิ้ง เอาไอ้มีชัยจัดการใหม่หมอรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงพอให้มีชัยแสดงบัญชีทรัพย์สิน มึงเสือกลาออก มันเสแสร้งแกล้งทำระยำต่ำช้าทั้งนั้น ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าผมจะมีลมหายใจอยู่ได้แค่ไหน ไอ้คนมีอำนาจชาติชั่วมันไม่ว่าอย่างแน่นอนแต่ผมพร้อมยอมตายสู้ตาย แต่ใครก็อยากจะสู้ให้รอด ก็ขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนนี่แหละครับถ้ามันไม่มีหัวเห็ดหัวคนหัวขาดอย่างนี้พี่น้องจะต้องเป็นทาสมันตลอดไปทำงานจ่ายภาษีมันก็ไปใช้จ่ายอย่างปนปี้ เอาพอพูดมาถึงเรื่องนี้ปทุมธานีผ่าน ขอให้พี่น้องปทุมธานีที่เลือกพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างผนึกกำลังให้เข้มแข็งอย่ายินยอมอำนาจนอกระบบ ทีนี้ได้ข่าวมาพี่น้องเห็นแล้วครับไม่ว่าจะไปภาคเหนือภาคใต้ถนนหนทางที่มันทำลายภูเขาอะ ที่มันระเบิดหินเอาแมคโครขุดหินมาน่ะเอาไปสร้างถนนนั้นมันผิดกฎหมายนะครับพี่น้องผมก็เพิ่งจะทราบนี่คือค่อนข้างจะเป็นระดับปัญญาชนยังเพิ่งจะทราบ หินนั้นมันเป็นสมบัติของชาติยิ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติโอ้ยไม่ได้เลยต้องเอามากองการที่จะไปนำถนนจะต้องมาประมูล แต่นี่มันขุดเสร็จมันไปทำเลยไปขายให้รัฐบาลน่ะโอ้มันกินอะไรหลายต่อที่อย่างนั้น มันขนออกนอกพื้นที่ด้วย เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะเอาข้อกฎหมายมาอธิบายให้ชัดแต่ส่งเสียงให้พี่น้องประชาชนตรวจสอบอบต.เทศบาลต่างๆนายกอบจ.ที่มีหน้าที่ดูแลทรัพย์สินทรัพยากรแห่งธรรมชาติ ขุดถนนตอนนี้รู้สึกว่าแถวระนอง แถวน้ำตกอะไรล่ะน้ำตก ที่ระนองดังๆอ่ะนี่เขาแจ้งมา หินนั่นแหละครับต้องมากองไว้ต้องมีการประมูลถึงจะนำไปใช้ได้ต้องมีการขออนุญาตมากมายก่ายกองแต่ไม่รู้มันทำกันหรือไม่หรือว่าโมเม นี่แหละครับที่ทำไมถึงมันขยันสร้างถนนหนทางล่ะเพราะมันกินเป็นกอบเป็นกำ กินส่งให้พรรคการเมืองพรรคการเมืองก็เอาเงินนั้นมาซื้อเสียง ประชาชนก็เอากันมา200 300ปล่อยมันไปแดกเป็น200-300 ล้าน300,000 ล้าน เราต้องติดอาวุธธัญญาทางพี่น้องประชาชนขออภัยเป็นอย่างยิ่งแล้วครับผมพูดไม่เพราะ ผมอัดอั้นตันใจเจ็บแค้นใจมาตลอดชีวิตที่เห็นแผ่นดินนี้มันยังไม่มีความสงบสุข เลือกผู้แทนก็ไปเลือกกันอย่างนั้นละ จนพี่น้องประชาชนเบื่อการเมือง นะครับแต่เราเบื่อไม่ได้นะครับเรายิ่งเบื่อเรายิ่งไม่รู้เรายิ่งเป็นหมูให้พวกหาเหวนั่นกิน นะครับวันนี้ซัดหนักกระกายมิกบึกบูแล้ว มันเดือดดาลจริงๆนะครับเอาละครับพี่น้อง ก็เร็วๆนี้น่าจะมีการเปิดสำนักงานจอมพลปฏิวัติมูลนิธิเอาชนะอาชญากรรมและความยากจนปราบพวกฉ้อฉลปล้นชาติ ทำได้แค่ไหนพี่น้องและประชาชนให้ความร่วมมือแค่ไหนก็ทำกันแค่นั้น นะครับผมก็ไม่ได้หวังสำลิดผลในรุ่นผมแล้วอย่างน้อยที่สุดประชาชนคนรุ่นต่อไปจะได้เอาเป็นเยี่ยงอย่างไปสร้างความดีให้มันเกิดความสุขสีแก่แผ่นดินนี้แก่ประชาชนไอ้พวกฉ้อฉลปล้นชาติมันจะได้กลับตัวกลับใจ ลมหายใจสุดท้ายของชีวิตจะได้คิดทำเพื่อประชาชนนะพลเอกประยุทธ์ เอาจัดการตำรวจทางหลวงรู้ด้วยนะครับ ที่ไปปาดหน้ารถพ่วง เละทั้งคันเลย ไม่รู้กี่ศพผมก็ไม่ทราบเดี๋ยวก็ติดตามข่าวใหม่ค่อยมารายงานอีกระยะว่าไอ้คนที่ขับรถชนรถตำรวจทางหลวงนั้นถูกข้อหาอะไร ตำรวจถูกข้อหาอะไรบ้าง นะครับเดี๋ยวค่อยนำมารายงานกับท่านอีกครั้งขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังขอทุกท่านเดินทางไปทำภารกิจอันใดให้ขอให้มีความปลอดภัยทุกท่านนะครับทำกิจการใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองคิดถึงเรื่องบ้านเมืองบ้างคิดถึงเรื่องประชาชนบ้างอย่าได้คิดทำเพื่อตัวอยู่เพื่อตัวก็อยู่แค่วันตายอยู่เพื่อสังคมจะอยู่คู่ฟ้าดินสลาย กราบขอบพระคุณยิ่งนะครับสวัสดีครับ